โอเค พี่ ผมจะจองห้องไหนดีอะห้องที่มันว่างๆอะโอเค นี่ห้องที่มันว่างๆอะ เดี๋ยวพี่จะเอาห้อง120นะ โอเคครับพี่ โอเค เราเช่าโรงแรมห้อง120โอ้ห้องติดกับเพื่อนบ้านเลยนี่ เดี๋ยวเรียกเพื่อนก่อนดีกว่า สวัสดีเพื่อน โอเคเขาน่าจะมาอยู่ห้องแล้วแหละ โอเค ห้องสะอาดสะอ้านดีเหลือเกิน สดชื่น ตู้ดีมากเลยอะ ฉันก็ อาบน้ำก่อนดีกว่า โอเค อาบน้ำ ล้างมือ โอเค เสร็จแล้ว ไปกินข้าวดีกว่า กินข้าว ฉันกินข้าว ก่อนดีกว่ากินน้ำโอเคเสร็จแล้ว เดี๋ยวฉันนอนก่อนแล้วกัน ปิดไฟด้วย ปิดไฟหมด โอเค ขอกฟี่ขอกฟิวขอกฟิว และเวลาก็ผ่านไปขอกฟิวขอกฟิวขอกฟิวโอเคฉันตื่นแล้ว เดี๋ยวฉันไปล้างหน้าดีกว่า แปรงฟันอาบน้ำ เดี๋ยวฉันก็เตรียมตัวเก็บของไปสนามบิน ฉันไปแปรงฟันดีกว่าฉันเจอบอลด้วย โอ้ my god เดี๋ยวฉันหยิบกลับกรุงเทพแล้วกัน โอเค เราล้างมือเสร็จล้าง อาบน้ำเสร็จโอเค แล้วก็เตรียมของเก็บของ โต๊ะเก้าอี้เปิดผ้าม่าน แล้วก็ เตรียมของพาสปอร์ตและกระเป๋าเดินทาง เตรียมขึ้นเครื่องบิน โอเคจัดห้องเรียบร้อยแล้ว โอเค นั่งเครื่องบินดีกว่า รีบๆเดี๋ยวไม่ทันเครื่องบิน โอเคนี่ครับ โอเค ตัวสแกนนี่เปิดกระเป๋าเสร็จแล้วไปเลยก็ โอเค เดินไปสนามบินรถเครื่องบินมาพอดีเลย โอเคเก็บเครื่องเก็บกระเป๋านั่งดีกว่า โอเค ไปต่อ โอเค เรานั่งเครื่องบินแล้วดีกว่า อากาศดีจริงๆอ๋ออะไรเนี่ย โอเค เดี๋ยวฉันดูนี่ก่อน โอเค ไปต่อ รอนานจริงๆโอ้ไม่นะโอ้ยฉันยังติดตามคุณนะ